คุณรู้ไหมว่าทำไม THEiCON GROUP จึงเป็นบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งในประเทศไทย สิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคือสิ่งที่พวกเราคิดพัฒนาและทำให้มันเกิดขึ้น และความสำเร็จทั้งหมดนี้ ควรจะเป็นของคุณ The iCon Group บริษัทที่เกิดขึ้นมาเพื่อปฏิวัติวงการการขายของออนไลน์รูปแบบใหม่ ด้วยระบบ Dropship Fulfillment ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องออกไปส่งของเองให้ยุ่งยาก เพราะบริษัทจัดการให้ทั้งหมด จากความมุ่งมั่นและตั้งใจของคุณพอลวรัตพล วรัตวรกุล ผู้ก่อตั้ง THEiCON GROUP ขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีเป้าหมายสำคัญในการส่งต่อความรู้ความเข้าใจในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างถูกวิธี โดยทุ่มทุนกว่า สามร้อย ล้านบาทในการสร้างโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทย เพื่อใช้เป็นสถานที่บ่มเพาะให้ตัวแทนได้เข้ามาเรียนรู้ฟรี สอนตั้งแต่วิธีการเริ่มต้นธุรกิจบนโลกออนไลน์ จนกระทั่งกลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์ระดับมืออาชีพ ไม่เพียงแต่ให้ความรู้เท่านั้น แต่เรายังมีโครงการมอบรถยนต์ประจำตำแหน่ง Mercedes-Benz เอส แอล เค ให้กับตัวแทนจำหน่ายมาแล้วมากกว่า สี่สิบ คัน และตั้งเป้าหมายจะแจกให้ถึง หนึ่งร้อย คันภายในปีนี้ รวมไปถึงการส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จขนาดใหญ่ให้กับตัวแทนจำหน่ายระดับสูง ด้วยโครงการ The Icon Supercar Club เพื่อเป็นต้นแบบความสำเร็จขยายขีดความสามารถ และส่งต่อความสำเร็จให้กับตัวแทนจำหน่ายในรุ่นต่อๆไป จนเกิดเป็นปรากฏการณ์ความสำเร็จที่รวดเร็วและร้อนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประเทศไทย เป็นผลมาจากปัจจัยพื้นฐานทางธุรกิจที่มีความมั่นคงแข็งแรง ทั้งในด้านของความใส่ใจที่จะผลักดันให้ THEiCON GROUP เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค เราจึงคัดสรร Active Ingredients สารสกัดนวัตกรรมนำเข้าเพื่อผลิตสินค้าคุณภาพสูงที่ควบคุมมาตรฐาน จี เอ็ม พี จี เอ็ม พี พี ไอ ซี เอส ฮาลาล และผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.ภายใต้แบรนด์สินค้าบูมและเปิดตัวสินค้าแรกคือบูมคอลลาเจนที่คัดสรรสารสกัดเกรดพรีเมียมถึง สามสิบหก ชนิดมารวมไว้ในหนึ่งเดียว พลิกโฉมวงการธุรกิจออนไลน์ด้วยการเปิดตัวแบรนด์กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพ Bloom Coffee ที่ได้หนุ่มมาดเข้มอารมณ์ดีอย่างคุณบอยปกรณ์มาเป็นพรีเซนเตอร์ ปลุกกระแสคนรักผิวเจ้าของฉายาหล่อขั้นเทพคุณโดมปกรณ์ลำมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์บูมกลูต้าช็อต ปกป้องเสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรงด้วยบูมวิตซีที่ได้สามีแห่งชาติอย่างคุณป้องณวัฒน์มาเป็นพรีเซนเตอร์และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่ล่าสุดบูมดีแน็กซ์ที่ได้ซูเปอร์สตาร์อย่างคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์เป็นพรีเซนเตอร์พร้อมเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชนคุณกันกันตถาวรพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาทำหน้าที่บอกเล่าข่าวสารประชาสัมพันธ์และดูแลภาพรวมการสื่อสารขององค์กรทั้งระบบ สร้างปรากฏการณ์ The Icon Phenomenon ปูพรมสื่อโฆษณา Out of Home ป้ายบิลบอร์ดครอบคลุมสูงสุดทั่วประเทศไทยด้วยการทุ่มทุนกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทเพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความไว้วางใจให้กับผู้บริโภค ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก้าวสู่แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่ง สร้างยอดขายมากกว่า ห้าพัน ล้านบาท และขยายธุรกิจออกสู่ตลาดต่างประเทศ พร้อมทั้งตั้งเป้าหมายทะยานสู่ยอดขาย หนึ่งหมื่น ล้านบาท ภายในระยะเวลา ห้า ปี จากทั้งหมดนี้ THEiCON GROUP จึงถือเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นต้นแบบของธุรกิจออนไลน์อาหารเสริมสีขาว ที่พร้อมจะส่งต่อสินค้าคุณภาพ มาตรฐานระดับสากล เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คน และนี่คือความสำเร็จทั้งหมดที่คุณจะได้รับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ และร่วมสำเร็จไปด้วยกัน